เอาง่ายๆเนาะ
ครับ
เอาตั้งแต่เพิ่นปล่อยเลขมาพุ่นล่ะเริ่มปล่อยเลขมาเอาทั้งชุดๆนั่นล่ะไป
แมนแมนแมน
เพราะว่ามีการได้มาเสี่ยงชุดๆเด้
แมน ครับ
หมายถึงว่าใจบุญเป็นผู้เสี่ยง
ครับ
เสี่ยง
อ่า
แต่ผู้ฝันน่ะเป็นข่อย
ครับ
เออบ่แม่นดอกไอ้ผู้ฝันก็เป็นใจบุญนั่นล่ะอันนั้นเว้า
เออ ทางใจบุญฝัน
ผมก็ฝันคือกันแต่ว่าเอานิยายบ่ได้ดอกผมฝันบ่ได้
อืม
คือคือคือจังไหนฟันทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่
มีใจบุญ ฝันมาแล้วมาแต้มไปทั่วทีบทั่วแดน
อ่า อืม
อ่าเพราะมันฝันว่าเป็นแต่เป็นเลข แต่แต่ว่าใจบุญนี่มั่นใจแล้ว
โอ้
ตอนนี้บวกผัวไปหาใบเป้าเรียบร้อยแล้วก็ใบหนาด
โอ้เป็น โอ้ เตรียมย่าง
เออเตรียมย่างอย่างเดียวเพราะว่าหยังวะที่
อืม
อ่าถ้าสมมติว่าวันที่สองเนี่ยเนาะวันที่สองพฤษภาคมมานี่เลขที่ออกว่าสั่นหาเตียงไว้รถกับเตา
ครับ อ่า
เอาใบเป้าโปกกับใบหนาดโปกเตรียมปูสาดได้กัน
อ่า อ่า
คันมันบออกตัวนี้นะ
โอ้
เออ
ออกออก
อืม
หา หาเตียงหาหยังไว้บ่แม่นเด้เอาไว้คั่วหมู
เออ
เอาไว้คั่วหมู
แต่ว่าการถามว่ามั่นใจมั่นใจอยู่ดอกล่องล่องถามเบิ่ง
ลมหมู อืม
เอาตั้งแต่
ฝันฝันว่างไหนตั้งแต่ได้มาที่แรกเออเพราะว่าเสียงสุโตนะมันต้องเว้ายาวแน่ที่คลิปนี่
ตั้งแต่คืนแรกแล้วตั้งแต่ได้เลขมาเลยคืนแรก
ความหมายอันนี้
คืน
FC นะพ่ออยากฟังว่าใจบุญฝันจังได
อืม
สิได้ไปขายเขาทั้งเราแต่นี่ความหมายนะ
เพราะว่าจะขายเขาผู้จำน้ำรถแล้ว
เออ
เดี๋ยว
ก็มี
แม่นเดี๋ยวหนูหนูหนูสิบอกตั้งแต่คืนที่แรกเลยเนาะ
เอา ครับ
คืนแรกนี่ฝันฝันเห็นลอกเก่าฝันว่าได้
อืม
ได้วาดรูปเพิ่นแม่นล่ะหลังจากวาดแล้วก็มามามากราบในในทีมงานเขาเนี่ยได้วาดรูปเพิ่นเบิดทุกคนเลยแล้วก็เป็นอ่ามีดอกไม้มีสวนดอกไม้แล้วก็พากันไปกราบเพิ่นงามงามว่าซั่น
ครับ อ่า วาดรูปกันเบิดทุกคนทีมงานเนี่ย
แม่นบ่ได้วาดเบิดเลย
ว่าทุกคนกับว่าล้อเก่าถูกต้องปะอืม
แม่นว่าทุกคนบัดนี้หนูเลยว่าโอ๊ยหนูบ่วาดแต่หนูสิทาบเอาเพราะว่าหนูวาดบ่งามว่าซั่นแบบไปทาบเอาของทาบเอาของบุญน้ำโชคน่ะงามงามเจ้าของเลยแล่นเอาไปให้เพิ่นเบิ่ง
อ่า แล้วสวนดอกไม้มาตาใส
บ่รู้ว่าสวนดอกไม้มาแต่ไสแต่มันงามอีหลี
งามคือสวงสวรรค์นี่บ่
แม่นแม่นแม่นเป็นเป็น้นาเพิ่นอย่างเงี้ยแล้วเป็นดอกไม้มีแต่สีเหลืองสีอีหยังไปจังซี่น่ะคือจังที่เพิ่น
โอ
อืม
มักสีเหลืองคือดอกดาวเรืองดอกทานตะวัน
อ่ะ
อืม
ไปจังซี่น่ะแม่
โอ้
อืม
เมื่อนั้นเสียงเลขตัวใดบัด
มื้อนั้นน่ะเสียง03 อืม
อื ม
อืม
กับกับหกเจ็ดนี่ล่ะที่ที่เพิ่นให้มาแต่ที่แรกๆเริ่มต้น
ครับผม
อ่าอ่าอ่า
นะที่เพิ่นให้เก้าเจ็ดหกมาน่ะแม่
ครับผมครับ
อืมละเสียงสองหางนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ก็เลยมาฝันอันนี้
บัด แม่น
อืม
หลังจากหันมา
หลังจากนั้นมาบัดนี้มา
กินข้าวอยู่ดีๆฝันเลยมา
เสียงมามาเสียงอีกเนาะเสียงเลขมีมันสิมีเก้าหามันสิมีหกเจ็ดแต่สิมีศูนย์สามหนูเพิ่มเก้าหาเนาะเพราะว่าอ่าฝันย่ามใดเลขมักออกเก้าหาจังซี่ไหมฝันเห็นลอกเก่าก็เลยเอาออกมา
อืม
อืม
เสียงน้ำเมืองก่อนหน้าว่าซั่น คืนที่สองมาฝันว่าได้ได้กินข้าวคนมานั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านนี่ละหลายหลายแหละกะทีมงานเฮานี่ล่ะมีทุกคนเลย
อ่า
เ
อื
เสียง
ม
ด็กน้อยก็เต็มอยู่
เก้าหาฝันว่าได้กินข้าวอืม
แม่นมีเก้าหาหกเจ็ดศูนย์สามคือเก่านี่คือหกเจ็ดกับศูนย์สามที่ว่าเคยถิ่มจ้ะ
สามหาง สามหางนี่อ่า
แมนสามหางนี่
อืม
บัดนี้เทิงมีอันในในอาหารนี่ก็เทิงมีกุ้งเนาะมีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีพวกเนื้อพวกหยังนี่หลายหลายลาบเลือดลาบหยัง
อืม
ของกินอุดมสมบูรณ์
จังซี่นะแม่ แม่นค่ะแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลากระถาดใหญ่คักว่า
อืม
กุ้งกุ้งเนี่ย
ซั่น
ผลหมากรากไม้พร้อม
พร้อม
แม่นมีครบเบิดเลยแต่ว่าเนื้อนี่มีแต่เป็นก้อนบักใหญ่ๆแล้วก็เลือดนี่แดงไม่พ่น
เขาแล้วล่ะเขาแล้วล่ะ
หนูก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะ
เอาเอาสิเอาสิให้คัดจังหวะแหน่จักหน่อยเนี่ย
อืม
ฝันน่ะก็อย่าไปเน้นคักหลายข้าเที่ยเขาเจ้าซื้อบ่ถือเฮาสิอยู่เฮียนบ่ได้ที่เขา
บ่อันอันนี้เขาเว้าความฝันสู่ฟัง
บอบออันนี้เว้าความฝันซื่อ
เออเออก็เว้าอยู่แต่ว่าความหมายก็อย่าสิไปเน้นว่าเขาแล้วล่ะเขาแล้วล่ะคักเลยแม่นโอ้ยข้าเที่ยมันบ่เข้ามาสิเฮ็ดจังได
เออ บ่ทุกทุกเทื่อมัน
บ่บ่แม่นนี่
บ่แม่นหยังนี่เดี๋ยวตนพูดสิซื้อนำกับปานนั้นโอ้ยใจบุญแม่นแล้วบาดนี้
บ่ทุกทุก เอ้อ บ่แม่นทุก
ปฏิว่าดึกเอาดึกเอามันบ่แม่นเด้
อันว่าเขาแล้วล่ะเขาแล้วล่ะวันนี้
เขาอยู่แล้ว
บอกเขาเขาเหนียวทีนี้เอาเขาเหนียวมากินแล้วค่ะ
อ๋อเที่ยวข้าวเหนียว
เออเขาล่ะเขา
เออข้าวเหนียวมา
โอ้
ล่ะเออ
กินนะ
บ่แม่นทุกเทื่อขันฟันจังซี่มันมันคือเขาน่ะแหมเสียงเสียงเลขอันนี้ทุกเทื่อเด้นี่เทื่อนี้เฮาก็บ่รู้เนาะ
ๆอืม อ่า ครับ
บัดนี้คือที่สามอีกเด้บัดนี้
อืมบ่อยากให้ FC น่ะมา
แม่น กะ
นั่นเท่าหลาย
กะตัด 95ออกไป
เออ
ก็เสียงใน6 7กับ03เลขพญานาคเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะหนูมักเสียงฝันว่าบักเห็บนี่มาจับโตเจ้าของน่ะเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆเห็บใหญ่ๆน่ะบ่เห็นอยู่นำหมาน่ะ
อ่า อืม อ่า เห็บหมาน่ะมา
อืมอืม
จ้า
ก่อนน่ะ
มาก่อนน่ะมีแต่เลือดน่ะเต็มอยู่จนขี้เดียด
เห็บ
อ่า
เห็บหมาเป็นแบบว่าก้อนจังซี่มันยุบยับยุบยับน้ำโตเฮาน่ะ
บักเห็บมันสิส่งเป็นตัวกลมเวลากินหลายสิเป็นตัวกลมสิเป็นศูนย์เด้
อ่าแมนแมน
แม่นแม่นตัวใหญ่ๆจังซั่นล่ะ
เห็บนี่น้ำหาเด้
เห็บน้ำหาบ่
เนี่ยน้ำเห็บเมาเห็บหอเนาะ
เออ
น้ำหาน้ำหกอืม
เห็บห้าเห็บหกเห็บเจ็ดแล้วแต่เขาเจ้าสิตี
อ่ะ
เห็บ
เอาดอก
คำคำว่าน้ำหอนี่คำว่าเห็บนี่เป็นเป็นสามได้บ่
เห็บเจ็ด เห็บ
เอาเป็นหาซะเป็นหาซะมันไกลกันโพด
เห็บ
โอ้ยอย่า
เอา
ก็จะเป็นสาม
ว่าดิ
เอากระจำซอหอกอบอะไรบอกเก่าหนึ่งเก่านะ
โอ้ยเอาอันนั้นมันอันนั้นเนาะ
คำว่าเห็ดนี่มันใกล้กับเจ็ดดิ
อันนี้
เห็บเห็บมักเห็บ
บ่เห็บเด้เห็บเด้
เห็บเห็บกับเจ็ดนี่เนี่ยมันสระ
เออ
บ่
เอ็ดคือกันเนี่ยเออ
แม่นแม่นเห็บ
หลายตัวแล้วบัดนี้
มันสิเริ่มสิมุนมีสีไฟจะดอกกันเปลี่ยนจันเอาของที่
เออ
เห็บนี่ตีเป็นหาซะ
อ่า
อืมแล้วแล้ว
เนาะ
ครับ
เห็บนี่มันเป็นกลมๆเด้เวลากัดไปแปรกลมๆเด้ตีเป็นศูนย์เลย
อ่า อ่า
เห็บติ
อืม
แต่เลือดน่ะเต็มอยู่มีแต่โตใหญ่ๆอ้วนๆ
อันอันอันนี้คือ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 ตีให้เขาให้ให้ให้เขาทั้ง
อ่า
พญานาคก็ได้ เพราะว่าเราให้มาห้า
อ่า
ห้าห้าศูนย์แปด
ศูนย์สามเด้
โอ
ห้าศูนย์สามแล้วก็
้
อย่าลืมมาออกตัวหลังก็ได้ออกตัวหน้าก็ได้
ศูนย์ศูนย์ห้าแปดอีหยังสินะที่เพิ่นให้มาคือกัน
เนาะอ๋อ
นะ
แม่นมันจะเกี่ยวกันอยู่ในเลขเพิ่นนี่ล่ะ
อืม เดี๋ยวบอก FC ไปก่อน เบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าสับสนเด้อครับ อันนี้คือการมาเว้าความฝันให้ฟังซื่อๆแม่นบ่
อืม แมน
แม่นแม่นค่ะ
อ่า
มาเว้าความฝันสู่ฟังบ่ได้ว่าสิเปลี่ยนเปลี่ยนความสนใจว่าต้องไปนั่นนี่
อ่า
และก็บ่ได้ไอ้ชักชวนว่าเออเรียกเขาแล้วเดี๋ยวฝ้าวไปหากันซื้อ
แม
อ่า
แล้วขาย่เขามาซื้อแล้วแม่ไอ้บ่ได้ว่าเด้อืมบ่ได้ว่า
น
เออ
เนี่ย
อันนี้ก็คือเฮาเสี่ยงฝันเนาะมันฝัน
เออ หมู่เจ้าสิได้หาใบเป้าคือข่อยเด้
อื
อืม
อย่าลืมใบหนาดนำเด้อ
อืม ใบเป้าใบนานแต่ว่าคือว่าสองฝันเห็บสองคืนแล้ว
แม่เมื่อคืนนี่ก็ยากน้ำเห็บจนศูนย์จนโอ้ยตื่นออกมาบ่ได้คือศูนย์แห้งเดี๋ยวเนาะยากน้ำเห็บน่ะมาจับบาดนี้จับน้ำแขนเนี่ยส่วนมากมาจับแต่
อ่า
อืม
น้ำแขนน้ำโตเพิ่นมานี่นะ
อ่า
อืม นี่ล่ะประเด็นคือฝัน เห็บกัดสองคืนแล้ว
แม่น
มันสิ
อืม
ยาก
เป็นจังไดอย่าลืมว่าเห็บนี่เป็นสัตว์ชนิดดูดเลือดเด้
อ่า
แม่น
ดูดเลือดเด้
บัดนี้บัดนี้เขาเจ้าโทรมาถามเนาะทางบ้านว่า
อ่า
เอาเลขไปเสี่ยงฝันดีบ่ว่าซั่นแม่แม่ฝันว่าแม่ได้เนื้อเด้ว่าซั่น
อืม
อืม
หนูก็ฝันจังซี่ล่ะก็เว้าความฝันจังซี่ล่ะสู่เพิ่นฟังเพิ่นว่าเอ้าบ่แม่นมันเลขมันบ่แม่นมึงสิเอ่อบ่แม่นมึงสิถูกเลขบ่งวดสิมาแต่เก่าคันแม่ฝัน
อืม
เห็นเห็บเห็นเหามาจับสิแม่ได้แม่แม่แม่ได้เงินเด้ว่าซั่นแม่ถูกเลขว่าซั่น
อ่า อืมเป็นไปได้เป็น
อืม
ก็เลยว่า
ไปได้
บ่
แม่ตีเป็นตัวใดเอ้าเห็บก็เจ็ดนั่นแหล้วแต่ว่า แต่ว่ามึงมึงเสี่ยงตัวใดซั่นนี่ก็เสี่ยงเลขพญานาคไว้เอ้าแม่ก็คิดว่าน่าจะเข้าแล้วล่ะสี่คืนเท่านั้นล่ะ
ฝันจะเคลื่อนแล้ว บ่
ติดแม่น
เมื่อคืนข่อยถอดเสียนอนมันเจ้าจับถือหัวนมข่อยบ่
บักเก็บนะ
เออ
บ่เห็น
โอ้
มันฮ้อนหลายโอ้ยอากาศสามมื้อฮ้อน
บ่มันมันใหญ่
โอ้ก็สั่นก็สิบักเก็บยักษ์ก็ครับว่าซั่น
แห้งเว้ย
มันใหญ่อีหลีเด้ในความฝันน่ะมัน
โอ้นั่นล่ะ
เออ
มันมันมีแต่โตทอบอยู่เด้เดี๋ยวเฮามาหยุมออกน่ะศูนย์ออกมานั่งน่ะ ออกออกมาเข้าห้องน้ำเนาะแล้วก็เข้าไปนอนยากๆน้ำเห็บอยู่เบิดคืน
ทางใจบุญเนี่ยล่าสุดก็คือฝันเห็นเห็บ
แม่นค่ะเมื่อคืน
บาดนี้อ่าได้โทรถามทั้งเจ้าของตัวเลขบ่ว่าเพิ่นฝันดีฝันหยังจังไดบ่
โทรค่ะ โทรถามว่าอ้ายอ้ายฝันเพิ่มเติมบ่เพิ่นก็บอกว่าฝันดีแล้วล่ะ คิดว่าน่าเลขจะเข้าแล้วว่าซั่น
อ่า
จ้ะแต่ว่าอันอันเลขที่ลืมเว้าสู่ฟังเนาะเลขที่เพิ่นเอามาอ่าเป็น583เพิ่นบอกว่าปูปูพญานาคน่ะขี่รถคันนี้มางวดเมื่อกี้น่ะเราว่าเราสิโทรมาบอกอยู่แต่ว่าเราย้านว่าเลขมันหลายโต
อ่า อ่า
อืม
ปูขี่รถคันนั้นมาอีกคันหนึงนี่มันเป็น058 เออเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยบ่โทรบอกดีกว่าบอกแต่เก่าหนึ่งหั่นล่ะว่าซั่นย้านแบบว่าเฮาบ่มีเงินลงทุน
อ่า อ่า อ่า
หมายถึงงวดก่อนงวดก่อน
อิหยังย้านมันเลขหลายตัวแปลนงวดก่อน
งวดก่อนที่กิ่งเลขเพิ่นเข้า
อืม
เขาทั้งบนทั้ง
ทั้งบนทั้งล่างเด้
โอ
ล่าง
้
เออเพิ่นโทรมาบอกอยู่
อืมแต่ว่า
อ่า
แม่น
เพิ่นเพิ่นก็โทรมาบอกอยู่
อ่า
อ่า เพิ่นว่าปู่พญานาคนี่ขี่มอไซค์มา
ครับ
แม่นแต่บะ
เด้ทะเบียนทะเบียน
ศูนย์ห้าแปด
โอ
058เด้งวดก่อน้มันออก 58งวดนี้ก็ขี่มาอีกแล้ว
แต่แต่งวันนี้เพิ่น ที่มาอีกแต่ที่
งวดนี้
อ่า
ที่เพิ่นให้เป็นตัวรองน่ะแหมให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันปู่พญานาคขี่รถมาแต่ไสนี่
อืม
ก็บ่รู้แต่ว่าขี่รถมา
จักขี่มาแต่ไสล่ะขี่มอไซค์มา
ขี่มอไซค์คันนั้นมา
แม่นขี่มอเตอร์ไซค์มา
จำได้ว่าที่เฮาเว้ากันว่า งูเลื้อยมาแล้วกลายเป็นเป็นเป็นคนร่างสีเขียว
ครับจำได้จำได้
อืม
ยางรอเลยนะเห็นจำได้ว่าหันละผู้นั้นล่ะขี่รถมา
อ่า แม่นแม่น
ผู้นั่นล่ะ ผู้เก่า
ก็คือปู่พญานาคล่ะ
อืม
ปู่พญานาค
แล้วงวดนี้ขี่มาอีกแล้ว
อืม
ขี่มาอีกที่
ขี่มาอีกแล้ว
ไปไปขี่คันไหนอีกบาดนี่
ที่เป็น ป้ายทะเบียนขี่คันใหม่ได้ของของหน้าบัดนี้ขี่คันของหน้ามา
จ้า อืม
อืมโอ้ยอยาก
ตอนนั้นขี่คันของน้องมามันเป็นศูนย์ห้าแปด
อืม
ครับ
บัดนี้เฮาอย่าบอก FC เลยว่าทะเบียนรถหยัง
ไว้บอกแหน่
เอาบอกต้องบอกบ่เอา
เออบอกแหน่
แม่ ม่นกะกะที่ปล่อยไปมื้อนั้นเด้ที่เพิ่นบอกว่าอ่าเพิ่นให้หกเจ็ดหกมันบ่แล้วก็มีห้าแปดสามนี่ห้าแปดสามคือป้ายทะเบียนรถคันนั้น
เอา
โอ
ป้ายทะเบียนรถคันใหม่ขอ้งงวดนี้เห็นบ่
แม่นเมื่อคืนหนูหนูได้ซื้อเลขไปแล้วเนาะหกเจ็ดหกแล้วก็ห้าแปดสามเนี่ยหนูก็ฝันน้ำเห็บนี่แม่หนูเลยว่าเอ้าเพิ่นคือมาย่ำคักแท้
อ่า
เอาเดี๋ยวบัดนี้ให้ถามในอัน583นี่มีมีอยู่ในโควตาที่เพิ่นให้มาบ่
อ่า
มีที่เพิ่นให้มาสามหางมันจะมีหกเจ็ดหกแล้วก็ห้าแปดสามแล้วก็แค่ศูนย์สามเท่านั้นที่ให้เน้นนะแม่น
มีอยู่บ่ บ่ โอ้โอ้แปลว่าเข้าอยู่เนาะก็แปลว่าไปตรงกับเลขป้ายทะเบียนพอดี
เออเพิ่นที่เพิ่นเพิ่นว่าเป็นตัวรองก็ได้ แม่น
เจ็ดหกนั่นบ่เจ็ดหกเน้นบ่
อืม
ไม่แม่ก็มีหกเจ็ดหกค่ะเจ็ดหกเจ็ดหกนี่คือเน้นมันบอที่เพิ่นว่าแล้วก็ศูนย์สามแล้วที่เพิ่นบอกว่าตัวนี้น่ะเอาให้
อ่า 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 อ่า
FC เออให้เอาไว้นำก็ได้แปด
อ่า
แปดอ่ะห้าแปดสามเพราะว่ามันเป็นป้ายทะเบียนรถว่าซั่น
อ่า
ครับ
หามันเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งหมดเมื่อกี้นี้
อืม
เดี๋ยวเด้อบาทนี้ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่เลขตัวเลขที่เมื่อใดมานี่คือ058แม่นบ่
ค่ะ
อืม
บาทนี้เมื่อใดบ่แน่ใจคือกันที่เพิ่นมาเปลี่ยนเป็น583นั่นนั่นคือหลังจากที่เพิ่นฝันว่าปู่พญานาคขี่รถมาแล้วบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นก็เลยว่าเอาทะเบียนรถตัว583นี่มาเด่นแทนบาดนี้อ๋อ
มาเรียนนำที่จริงเลขเลขนะก็มีแค่หกเจ็ดหกกับศูนย์สามเพิ่นก็เลยว่าเห็นปู่พญานาคขี่รถมา
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยเอาตัวนี้มาให้ให้เฮาเบิ่งนำ
ครับ
หามันอ่าหาถือทั้งบนทั้งล่างคือเมื่อกี้นี้
แม่นแม่นแม่นเอาๆๆ
เออก็เลยว่า
583เนาะ
ค่ะห้าแปดสาม
อืม
อืม
เจ้าอย่าไปมั่นใจคักหลายเด้อ FC เพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่ดิ
อืม
เพิ่นเห็นเฮามั่นใจเพิ่นก็ป้อมใส่คือกันนี่มันบ่แม่น
เอา
นั่นดิ
อันนี้เฮาเฮาเว้าตามที่เพิ่นเว้าสู่เฮาฟัง
ค่ะอืม เพิ่นเอาเงินเพิ่นซื้อดิเพิ่นบ่ได้เอาเงินเฮาซื้อดิ
อืม
บ่แม่นธรรมดาดิ
ก็อยากให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับ
เออ เออใช้
แม่น
ชม
เออใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
แม่น
FC เอ้ยอันนี้ผมเว้าซื่อผมหนักใจอีหลีดิ
อืม
คันสิมาบอกว่าเจ้าของฝันดีนี่ซื้อนำผมเด้อซั่นซี้นี่โอ้ยยันแต่ขนาดว่าเฮาว่าฝันดีนี่เพิ่นก็มั่นใจนำเฮาแล้วนะ
อืม อืม
อืม
เพิ่นก็ลงทุนไปแล้วเนี่ยจังซี่นะ
อืม ครับ
อืม
คันเที่ยมันเปลี่ยนจังไดมานี่
อืม
อย่าให้ย่างออกเฮียนได้เขาเอาขวดมาเตรียมอยู่
อ่า
บ่แม่งวดนี้เราก็ต้องลองเบิ่งเพราะว่างวดเมื่อกี้น่ะก็ฝันจังซี่ได้ได้เลขประมาณนี้ฝันอยู่ทุกคืนฝันได้กินนั่นกินนี่เดี๋ยวก็เอากระตาไปเก็บของแม่น
หน้าบ้าน งวดก่อน โอ
เอากระตาไปใส่ของบัดคืนสุดท้ายแฮ่งได้งูเหลือมมาบ่มีเกล็ดหนูเลยเฮ็ดจังได๋เลขก็บ่มีเจ็ดงวดนี้ว่าซั่นงวดก่อนเด้งวดมื้อหนึง
้ อืม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นงูเหลือมสู้หัวอยู่จังซี่งวดสุดคืนสุดท้ายก่อนเลขสิออก
อืม เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวบัดนี้
งูบ่มีเกล็ดก็สิเป็นเอี้ยนนั่นแหล้วแต่ว่าซั่น
งวดนี้ก็ฝันคือกันจังซี่ล่ะฝันได้นั่นได้นี่ได้กินอยู่จังซี่ล่ะกินข้าว
อืม
ทุกเที่ยตามตามที่ทุกงวดที่หนูเสี่ยงเนาะคันฝันว่าได้กินข้าวนี่คือจังมันเข้าแล้วแม่นอันนี้เฮางวดนี้ก็ต้องลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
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 เฮาก็มาเว้า
แต่ความฝันของเราคือว่าเราเราเราถือว่าฝันดี
แม่นถือว่าฝันดี
ครับก็ลำเว้าสู่ฟัง
แล้วก็
สรุปว่าตั้งแต่ต้นงวด ฝันตั้งแต่มือแรกต้นงวดเนี่ยจนฮอดทุกมือเนี่ย
ค่ะ ค่ะจนเมื่อคืนนี่
จนฮอดมือมืออื่นมือเสียออกนี่
ค่ะ
ฝันฝันดีตลอด
ฝันตลอดจ้ะ
บ่มีว่าฝันว่าผีสิมาอ่ำมาอันหยังบ่
ฟันดีตลอด
อืม
มี
คือมันสิมีแต่ตอนนั้นนอนคันหนูเสียงเลขว่าเขานะ
อืม
ตั้งแต่โดนนะเนาะเดี๋ยวบอกความฝันหนูฟังหนูฝันว่ายักษ์ลงมากินคนน่ะ
อ่า อ่า
เบิดบ้านเลยว่าซั่นบ่เข้างวดนั้นคนบ่ถือจักคนเลย
อ่า
คือกินกันเบิด
แม่น
ยักษ์กินเบิด
ยักษ์
โอ
ยักกินหมด
กินแหมจับจับเฮากินเนี่ยจับเฮาโยนลงกินคือในหนังยักษ์แล้วย่างตึมๆมา
้ ครับ แต่บัดนี้กลายเป็นว่าเฮากิน
งวดนี้ได้บอกยักไว้ไปอย่าฝ่าวลงมาเด้อ
บ่บ่มียักษ์งวดนี้บ่มียักษ์
ผมว่า
บ่มีหยังเนาะ
มีแต่แนวแนวกินกับข้าวกับลอเก่านี่ล่ะ
เออ มีแต่เฮาได้กิน
มีแต่เราได้กิน
โอ้
เสื้ออยู่ดอกขั้นใจบุญฝันน่ะ มีงวดหนึ่งฝันหอดไอ้ถังแก๊สซื้อเลขถังแก๊สกระถือยังเงือดอยู่
อ่ามันมันอีหลีที่ความความหมายช่วงช่วงคนดวงกำลังดีเนาะ
อืม
อ่า
ได้ขัง
เออ
ซื้อหยังก็ถือฝันเห็นถังแก๊สนี่ถัง
แก
อ่า
แก๊สอยู่หลังบ้านนี่
ย่างไปเบิ่งเลขถังแก๊สมาสั่น
ย่างไปเบิ่งเลขถังแก๊ส150น่ะซื้อ 50ถือเฉย
อ่าชื่อ โอ้ยเงือดหลาย
นั่นล่ะบัดนี้
อืม
มันก็เลย เอาจังซี่ว่าเพื่อนไผก็อยากได้เงินสุขูสุคนล่ะเนาะเอออยากได้โชคได้ชัยสุขูสุคน
ครับ ครับ
เอาจังซี่ทราบว่าเพื่อนฝันฝันสุขูสุคนผู้ใดก็ฝันเบิด
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าอย่ามายึดติดกับฝันฝันทางใจบุญเด้อ
แมนแมน
ให้
เอาจังซี่
แมน
อันอันอันหนูมาบอกความ
มากเกินไป
ให้เจ้าของมีความมั่นใจมีความชอบส่วนตัว
ฝันสู่ฟังเนาะ
อ่า
เจ้าของก็ก็ค่อย
แม่น
อ่า
ลงทุนเนาะ
ครับ
อ่า
อ่าตรงนี้อ่ากับบ่แม่นว่าเชิญชวนชักชวนว่าเลขตัวนี้ออกเด้อฟ้าวไปหาซื้อเด้ออันนี้บ่ได้ว่า
คือ ครับ ครับผม
เออเพราะว่าตัวเลขมันมีสิทธิ์สิออกได้ซุตัวชอบประจัดคัดกับพาน
แมน
อันนี้เฮามาเว้า
อ่า
สู่กันฟัง
สู่กันฟังว่าเออเฮาฝันจังซี่เด้อมันมีโอกาสสิถูกบ่มีโอกาสได้บ่อันนี้คืออ่าเอาง่ายๆว่ามาแลกเปลี่ยนกัน
อ่า ครับ ครับ ครับ
อ่าผู้ใดมีความคิดเห็นจังไดใต้คลิปคอมเมนต์มา
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้เฮาเฮาเอาในหลักความเป็นจริง
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้บ่ได้ว่าไอ้เลขพญานาคต้องถูกแน่นอนจังซี่ อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าคันชอบกระจัดกันคัดกระพาน
บอบอ บอ ครับ
ทางช่องทุกช่องที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ครับ
ครับ
ความฝันที่เว้ากันเมื่อนี้นี่ก็คือ FC โทรมาหลาย
ครับ
โทรบอกว่าว่าฝันบ่ใจบุญฝันดีว่าใจบุญฝันหนาลงทุนบ่จังซั่นจังซี่
อ่า อ่า
อันนี้เฮาก็เว้าความจริงสู่กันฟัง
อ่า ครับ
แม่น
อันนี้ที่ถูกที่ผิดเฮาบ่ทันฮู้เด้นี่
บอยบรู้เลขยังบ่ออกเนาะ
มันสิไปฮู้อีกที่วันที่สองเนาะ
เออ
แม่น
การลงทุนมีความเสี่ยงดิ
เพราะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
นะครับกับอีกหลายท่านหลายคนถามมาว่าเอาใจบุญเป็นหยังคือหน้าใส่ใสแถวซั่น
อืม
ใส่ครีมมีหยังว่าซั่นมา
อืม
เบอร์โทรมีอยู่ครับพ่อพี่น้องครับทั้งล่างโทรมาถามเอาก็มีอยู่ดอกครีมนะแต่ว่าปฏิว่าเป็นการโฆษณาขายแบ่งปันได้อยู่
อืม
แบ่งปันว่าเฮาใส่อีหยังจังสีได้อยู่
แต่
อืม
อ่าแต่บ่แม่นโฆษณาขาย
ว่าผม ผมสงสัยบาดนี้
สงสัยว่าจังได
ใจบุญก็ว่าแบ่งปันให้บุญพารวยใส่น้ำในครีมนะ
เราเราเราท่าหลายไหมค่ะเรา
ฮะ
บ่บ่
ตะกี้ให้ท่าอยู่
ให้ท่าอยู่ข่อย
ท่าหลายโพด
เว้าซื่อเด้อตะกี้ข่อยไปร้อยท่าอยู่ดิ
อืม
บ่
เขาท่ายามใดแม่นบ่เขาก็สิตั้งไว้โต๊ะเครื่องแป้งปั๊บแม่นบ่
เออ
ไปอาบน้ำรุ่นหมู่เด้ไปอาบแล้วเขาก็ไปร้อยท่า
อืม
พักหลังมานี่
อืม
เป็นได้บัด
บ่ไปตั้งไว้ตัวเคียงแป้งจักเที่ยใหญ่ข่อยเอาหยังท่าเอาขี้ตมบ่ท่า
อืม เอาไปเสี่ยงไว้ติ
เออเสียงมันมัน
เออ มีมีช่วงช่วงช่วงร้อยท่าของเขาน่ะ
อ่า
มันมันน่าใสขึ้นอีหลีอันนี้เว้าเว้าความซื่อเนาะอันนี้เว้าซื่อ
อื ม
แม่น
แต่ว่าก็
บัดนี้เขาเสี่ยง
ใสก็
เสียงไว้แล้ว
อ่า
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวนี้เที่ยงไปแล้ว
ก็เราโอบเอาเนาะ
อืม
เอ้าท่าให้มันขาวเนาะ
เอาละ
นานๆเห็นผลเนาะก็เบาๆเบาๆ
บาทนี่ ไอ้กระซ้ำนี่แหละเนาะความฝันน่ะ
ค่ะ
ซ้ำนี่แหล้ว
มีแค่นี้ล่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ต้อง ก็ต้องรอรอแต่มันอาจจะฝันแล้วเนาะหนูว่าความฝันเราก็บ่รู้
แต่อ่าก้อนเลขออกนี่สีย่ำเลขพญานาคอีกเทียหนึ่งยุนบ่
แม่นค่ะมีย้ำ
เพื่อ FC ลืมไอ FC ลืมเนาะ
ย้ำเดี๋ยวประมาณก่อนเลขออกมื้อนึงหรือหรืออาจจะเป็นมื้อเลขออกตอนเช้าจังซี่เพิ่นสิเพิ่นสิมาบอกเลยว่าเลขตัวนี้อ่าคือจังวันไหนมาสามหางสิเหลือแค่หางเดียวอิหยังจังซี่เพิ่นจะเน้นให้จังซี่นะคะ
ครับผม
เอาสินะตอนนี้
อ่า
มีเลขตัวใดเนี่ยทั้งเบิดทั้งมวลเลย
ของของ ของพญานาคน่ะบ่
แมนของพญานาคอดีสรุปทีมท้ายคลิปไว้ให้ลางคนที่มาเบิ่งรุ่นยังบ่เห็นเด้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแมนเอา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 จักหน่อยนะ
ยังบ่ฮู้เด้ อ่าสรุปทีมไว้อ่ามีเลขตัวใดเนี่ยทั้งเบิดอ่า
นี่เนาะ
ถือถือโชว์รถ
โชว์เลยเออโชว์เลย
เห็น
อืม เห็นบ่
เห็นเห็นครับ
อ่าล่ะเลขทั้งเบิดทั้งมวลตัวเน้นก็ตามนั่นวงกลม
อ่าครับผม
ค่ะ
อืม
แคปหน้าจอไปเด้อครับ FC ครับ
อืม มีเก้าหาไว้นำบ่ล่ะเขียนเก้าหาไว้บ่เก้าหาที่เจ้าของมาฝันว่ามันเคยออกเก้าหา
บ่หนูดอกหนูบ่ได้เขียนดอกอันเขียนใส่กันเลยบ่
บ่เป็นหยัง FC ได้ยินแล้วล่ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปอีก
เนาะ
อืม
จ้ะแม่น
เที่ยนึงไอ้ใกล้เลขออก
เออเพราะว่าเก้าเก้าหานี่ โดยส่วนตัวแล้วเขาก็เป็นคนฝันแล้วก็แม่นอยู่แล้วจังซี่นะก็เลยว่าเก้าหาเริ่มอย่าให้
อืม
FC พลาด
เออแล้วก็อัน
อืม
ให้เพิ่นเอาไปวิเคราะห์นำ
ลืมเนาะอันที่ว่ายายเฒ่านำเนาะ
อืม
อืมยายเฒ่าฟันแม่นนั่นบ่
บ่ยายยายเฒ่าที่หนูฝันว่าหนูได้ยกกะโหลงเพิ่
อืม
โอ
นน่ะนะลืม
้
อืม
ลืมแม่น
อืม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 
ว้าย
เอา
มันก็มาตี เพราะว่าหนูเสี่ยงหาเก้ามื้อนั้นแสดงว่าเรามาย้ำให้
อืม อืม
จ้ะ
อืมเอาเอาสั้นเนาะสั้นเนาะ
อ้าวครับผมอ้าวโอเคครับ
เอาเอาเอาซ้ำนี่ละ